同学们，大家好，我是张老师。สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับเหล่าชื่อน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะในสัปดาห์นี้ วันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนใหม่แล้วนะคะ ก็คือบทที่หกนะคะ หลังจากคาบที่แล้วเราชื่อพาทุกคนเรียนรู้คำศัพท์เรื่องชุดแต่งกายนะคะ พวกเสื้อผ้ากางเกง รองเท้าหมวกถุงเท้าพวกนี้ใช่ไหมคะอ่ะวันนี้เราจะนำคำศัพท์พวกนี้นะ ไปใช้ในรูปประโยคนะคะ เรามาดูกันค่ะ เอาเครื่องเปิดขึ้นมานะคะ เปิดมาถึงหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ สี่สิบสอง บทที่ หก นะคะ第六课อ่าเรามาดูหัวข้อก่อนนะคะ我的鞋鞋เรารู้จักแล้วคือรองเท้าใช่ไหมคะอ่ะ我แล้วก็รู้จักแล้วคือแปลว่าฉัน แล้วตรงกลางเนี่ยคำนี้ที่เป็นคำเชื่อมประโยคอ่ะหมายความว่าของนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของอ่ะ我的鞋ก็คือรองเท้าของฉันนะคะอ่ะส่วนข้างล่าง สังเกตว่ามีตัวตลกคนหนึ่งแล้วก็มีนกแก้วตัวหนึ่งใช่ไหมอยู่บนหัวเขาเนาะอ่านกแก้วพูดอะไรนะ看他的帽子看他的帽子ดูหมวกของเขาอ่ะ他的帽子อ่ะส่วนข้างล่างตัวตลกพูดอะไรนะเขาชี้รองเท้าตัวเองแล้วก็บอกว่า看我的鞋看我的鞋ดูรองเท้าของฉันอ่าหนูเคยเห็นตัวตลกใช่ไหมรองเท้าก็จะเป็นแบบหัวแหลมๆตัวใหญ่มากเลยเนาะไม่เหมือนรองเท้าปกติที่เราใส่ใช่ไหมคะอ่า看我的鞋ตรงนี้อ่ะจะเน้นคำนี้นะคะสำคัญมากอ่าเป็นคำที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะในโครงสร้างประโยคส่วนมากจะใช้เป็นแบบนี้อ่าข้างหน้าจะเป็นเจ้าของนะคะอ่าแล้วก็ตรงกลางใส่เป็นเตอด้านหลังก็จะเป็นคำที่ถูกขยายความนะคะสมมุติเป็นเป็นสิ่งของหรือเป็นบุคคลนะคะอ่ายกตัวอย่างสมมติว่ามือถือของฉันมือถือน่ะเรียกว่า手机แล้วมือถือของฉันก็จะเรียกว่า我的手机นะ我的手机อันนี้เป็นสิ่งของนะคะแสดงความเป็นเจ้าของหรือว่าใช้บุคคลก็ได้สมมติว่าคุณครูของฉันนะประโยคนี้นะคะคุณครูของฉันเรียกว่าอะไรนะ我的老师我的老师อ่ะก็หมายถึงคุณครูของฉันหรือว่าบางทีเราไม่ได้พูดถึงของฉันเราพูดถึงของคนอื่นอ่ะสมมติว่ารถคันนี้เป็นของเขาอ่ะรถของเขา他的车他的车นะคะเตอนะคะอ่ะก็คือเอามาเชื่อมต่อประโยชน์และแสดงความเป็นเจ้าของนะคะอ่ะตรงนี้แนะนำเพิ่มเติมนิดนึงอ่ะต่อไป หน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ ตรงนี้มีเพื่อนเพื่อนสี่คน คนละผู้อยู่หนึ่งประโยคนะคะอ่ะตรงนี้เราจะให้ทุกคนนะ เอาดินสอนะคะ เขียนความหมายภาษาไทยลงไปในหนังสือด้วยนะคะอ้าวเรามาอ่านพร้อมกันนะ คนแรกเขาชี้กันกันตัวเองบอกว่าอะไรนะ我的裤子หมายความว่าอะไรนะ裤子คือกางเกง我的ของฉัน ประโยคนี้ก็หมายความว่ากางเกงของฉันนะคะ我的裤子อ่าส่วนเด็กหญิงคนนี้พูดว่าอะไรนะเขาจับกระโปรงตัวเองใช่ไหม我的裙子我的裙子อ่ากระโปรงของฉัน แล้วข้างล่างคนนี้พูดว่า他的袜子袜子ของใครอะถุงเท้าของใคร ของเขาใช่ไหมอ่ะ他的袜子อ่ะแล้วคนนี้ชี้เสื้อบอกว่า他的上衣เสื้อของเขานะคะ他的上衣นะคะสี่ประโยคนี้ เอาความหมายภาษาไทยจดลงไปด้วยในหนังสือนะคะอ้าวเขียนตามนี้เลยนะ อ่าโอเคนะ ต่อไปนี้ เรามาดูหน้านี้นะหน้านี้เป็นเป็นเนื้อเพลงอยู่แล้วเนาะแค่อ่านเฉยๆนะอ่าเรามาอ่านพร้อมกันสามสี่这是上衣这是上衣นี่คือเสื้อลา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 มันเป็นเพลงนะอ่ะเสียงไม่มีความหมาย这是你的上衣这是你的上衣นี่คือเสื้อของคุณ นี่คือเสื้อของคุณอ่าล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 าอันนี้ไม่มีความหมายนะอ่าตรงนี้ผ่านไป ส่วนหน้านี้ต้องให้นักเรียนเขียนเองนะคะ เราต้องดูรูปภาพแล้วก็เติมว่าสิ่งของนี้เป็นของใคร ข้อแรก เด็กหญิงคนนี้ชี้หมวกตัวเอง พูดว่าอะไรนะ这是นี่คือหมวกของฉัน เขียนว่าอะไรนะ我的帽子หมวกของฉันใช่ไหม我的帽子นะคะต่อไปมีเพื่อนอยู่ข้างๆชี้หมวกสีชมพูของเพื่อน นี่คือหมวกของคุณอ่ะ这是你的帽子นะ你的帽子หมวกของคุณนะคะต่อไปคนที่สามชี้อ่าชี้น้องบอกว่านี่คือหมวกของเขา这是他的帽子นะ这是他的帽子สุดท้ายคนนี้ใคร老师ใช่ไหมอ่ะงั้นมีลูกนะคิดว่า这是หมวกของใครหมวกของคุณครู这是老师的帽子老师的帽子เป็นหมวกของคุณครูนะคะเป็นหมวกของคุณครู这是老师的帽子นะคะเขียนเสร็จแล้วนะ ได้ไหมคะอ่าเขียนบนเส้นนะคะอ่าต่อไปตรงนี้เป็นตัวอักษรจีนสองตัวนะคะตัวนี้อ่านว่ามู่หมายความว่าต้นไม้หรือไม้นะคะหนูลองเขียนตามตัวอย่างเนาะเขามีช่องว่างให้เราเขียนทับเส้นอยู่แล้วแหละอ่ะแล้วสังเกตตัวนี้โครงสร้างคล้ายๆกันนะข้างล่างเติมอีกหนึ่งขีดอ่านว่าเปินหมายความว่าลาดหรือหลักฐานนะคะหรือว่าคำนี้ก็ใช้มานับเล่มหนังสือหรือเล่มสมุดนะคะอ่าอันนี้แนะนำนิดนึงอ่าหนูก็เขียนทับเส้นก็พอ ต่อไปหน้านี้ ให้วาดรูปอีกแล้ววาดอะไร ก่อนที่เราวาดนะเรารู้จักเอ๊ะสิ่งของที่อยู่ข้างๆนี้คืออะไรก่อนตรงนี้คืออะไรนะ อ่ะจงกัวจงกัวเป็นชื่อของประเทศจีนและอันนี้คือชุดอะไรอ่ะหนูเคยเห็นไหมหนูรู้จักไหมคะนี่คือชุดอะไร ช่วงตรุษจีนนะคะหนูเคยเห็นใช่ไหมที่บ้านมีใครใส่ไหมหรือว่าในในตลาดอ่ะในในเราเดินทั่วๆที่โรงเรียนก็มีครูใส่ใช่ไหมอ่ะชุดจีนนะชุดจีนแบบนี้ชุดจีนเรียกว่าฉีเผา ชุดกี่เพ้านั่นเองนะคะฉีเผาชุดแบบนี้ชุดแดงเนาะแล้วก็เป็นกระโปรงยาวๆอ่ารัดหุ่นมากใช่ <laughs> ป่ะฉีเผาอ่า ส่วนด้านขวาตรงนี้คือชื่อประเทศไทยไทกัว ข้างบนเป็นชุดไทยเนาะไทฝูอ่าชุดไทยนะมีวันภาษาไทยใช่ไหมโรงเรียนเนาะมาก่อนเนาะอ่าทุกปีมีวันภาษาไทยหรือว่าวันอะไรนะที่เป็นวัฒนธรรมไทยเราก็ใส่ชุดไทยนะใช่ไหมอ่าไทกัวจะใส่ชุดแบบนี้ส่วนข้างล่างเนี่ยหนูรู้จักไหมของประเทศอะไรคะ อ่านี่ของญี่ปุ่น日本ประเทศญี่ปุ่นนะเรียกว่า日本ชุดอะไรนะ ชุดกิโมโนญี่ปุ่นใช่ไหมหนูเคยเห็นไหมหรือว่ามีคนเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นไหม ตรงที่เป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวให้ถ่ายรูปอ่ะมันจะมีชุดให้ใส่ใช่ไหมอ่ะก็คืออย่างนี้เนาะชุดกิโมโน和服เรียกว่า和服นะสุดท้ายแบบกระโปรงบานๆแบบนี้อ่ะกินพื้นที่มากเลยกระโปรงบานๆชุดแบบนี้คือชุดเกาหลีใช่ไหมของเกาหลีเรียกว่าหานกัว หานกัวชุดของเกาหลีก็เรียกว่าหานฝู นะคะหานฝูเคยสังเกตนะใช่ไหมอ่ะ เราเข้าใจตรงกันนะอันนี้คือชื่อประเทศจีนนะธงชาติประเทศจีนเรียกว่าจงกัว อ่านพร้อมกันนะชื่อประเทศจีน中国ชุดจีนเรียกว่าชุดจีนผู้หญิงนะชุดจีนผู้หญิงอันนี้เฉพาะพูดถึงเฉพาะชุดจีนผู้หญิงนะอ่ะ旗袍旗袍ชุดจีนนะส่วนนี้คือชื่อประเทศไทย泰国泰国ชุดไทยนะสวยๆเนาะดาราใส่นะชุดไทย泰服泰服อ่านี่อ่าธงชาติของญี่ปุ่น日本日本ชุดของเขาเรียกว่า和服อ่ะ和服อ่าใส่สวยๆแบบนี้นะอ่ะนี่ของเกาหลี韩国韩国ชุดของเขาก็คือฮันปกอ่าเขาเรียกว่าฮันปกเกาหลีใช่ไหม韩服韩服นะคะอาจจะมีบางคนเคยไปเที่ยวเกาหลีก็เคยใส่อยู่เนาะใช่ไหมอ่าโอเคนะคะอ่าทีนี้กลับมาถึงพลังงานหน้านี้หน้านี้ให้เราวาดรูปอะไรนะหน้านี้ให้เราวาดรูปคุณครู <laughs> วาดรูปเหล่าซือนะหน้าอยู่นี่นะหน้าอยู่นี่นะแต่เราทุกคนอยากจะให้เราซื้อใส่ชุดอะไรดีให้ใส่ชุดจีนหรือชุดไทยแล้วก็วาดลงไปนะคะว่าง่ายๆก็ได้นะไม่ต้องอลังการนะหน้าอยู่นี่นะหน้าตาเราซื้อเป็นอย่างนี้นะ <laughs> แล้วก็หนูจัดการชุดให้เราซื้อหน่อยนะจะให้เราซื้อใส่ฉีเผาหรือไทฝูนะไม่เอาญี่ปุ่นเกาหลีนะ <laughs> ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้แน่นอนอ่าเอาฉีเผาหรือไทฝูแล้วกันง่ายๆอ่าอ่าวาดรูปให้เราซื้อหน่อยนะลองดูก่อนเนาะได้ไหมคะอ่านะคะของบทที่หกเราก็พูดถึงแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้จบแค่นี้ค่ะ下课再见。